สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแอดตาเหมือนเดิมนะสำหรับในวันนี้นะคะ แอดจะลงทางให้ทั้งหมด สอง อี พี นะก็คือ อี พี ที่ สามสิบสี่ และ สามสิบห้า นะคะ ก็รอดูกันนะ แอดก็จะลงให้ติดต่อกันไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องรอกันนะ เรามาดูนะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ ของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ แนวทางก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีแนวทางของหวยเงินเทวดาเนาะ แนวทางของแอโกสัมพีนักคำนวณ แนวทางของแอดนายซึ่งเป็นฉบับแบบเขียนนะ แนวทางของ ผีเสื้อเทวดาให้โชคซึ่งเป็นแนวทางชุดสองตัว แล้วก็แนวทางของมหาโชคนะคะ เราก็มาเริ่มดูกัน เริ่มที่แนวทางของ หวยเงินเทวดานะคะสำหรับที่แล้วนะคะเจ้านี้เข้าใช่ไหมเข้าตัวไหนบ้างนะคะ เข้าแนวทางที่เป็นเลขวิ่งบนสามนะคะ ได้ห้าเก้าสาม สามตัวบนตรงนะคะ แล้วก็ได้ที่เป็นเก้าสามสองตัวบนตรงด้วยนะคะ แล้วสำหรับในงวดนี้นะคะ หวยเงินเทวดาแอดเพิ่งได้มาเมื่อวันนี้เลยนะคะ ให้มาในงวดนี้นะ ให้วิ่งบนที่หนึ่ง ชุดสองตัวสามตัวเด่นๆบนนะคะ ก็จะมีเก้าสองหนึ่ง สองหนึ่ง เก้าสอง และเก้าหนึ่ง รอง สองสี่หนึ่ง หกสี่สาม เจ็ดเก้าสอง และแปดสามหนึ่ง นะคะ ส่วนในทางล่างนั้นให้วิ่งที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ส่วนล่างนะคะเด่นๆที่ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า และเจ็ดหนึ่ง นั่นเองนะคะ แล้วให้กันสองตัวบนล่างที่ สองศูนย์ สามสอง ห้าหนึ่ง ห้าเก้า และแปดสามนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบที่ จับคู่ให้นะคะ ก็วินเอาเลยก็ได้นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้า ตามนี้นะคะ เห็นไหมอ่า งวดนี้นะคะ ก็ลุ้นกันว่าหวยเงินเทวดาจะเข้าอีกหรือเปล่าเนาะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแนวทางของท่านนี้เลย แนวทางแอโกสปีดนักคำนวณเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางฉบับ แบบเขียน ชุดสองตัวสามตัวบนล่างนะคะอ่าสำหรับผู้ที่แล้วนั้นต้องบอกว่าหลุดไปนะคะอ่าหลุดเรียบร้อยเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะแอโกสปีดนักคำนวณให้มาแนวทางบนให้วิ่งที่แปดรองหก สองตัวและสามตัวนะคะสามตัวก็จะมีหนึ่งแปดสองอ่าสามแปดหก ห้าแปดสาม แปดหนึ่งหก และเจ็ดแปดหนึ่งนะคะส่วนทุกสองตัวบนเน้นๆที่แปดหก หนึ่งหก และแปดสามนั่นเองนะคะ ก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะจะเข้าอ่า หรือเปล่าสำหรับแนวทางบนนะคะ แล้วก็เรามาดูที่เป็นแนวทางล่างซิกขวาเนาะให้งวดนี้นะคะ วิ่งล่างที่สามรองเจ็ดนะสองตัว เน้นๆล่างนะคะที่ สามเจ็ด สามหก และ เจ็ดหก นะคะ งวดนี้นะคะก็ลุ้นกันว่า จะเข้าหรือเปล่าสำหรับทางของแอคโกสัมพีนักคำนวณนะสำหรับเจ้านี้นะคะแอดได้ลงนะคะที่เป็นเลขเด่นบนไปแล้วนะคะก็แล้วก็เลขดับด้วยนะคะสามารถที่จะย้อนดูแนวทางได้เลยนะ เพราะว่าแอดก็จะขึ้นชื่อแนวทางไว้ที่หน้าปกแต่ละ อี พี นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านนี้เลยแอดนายนะคะสำหรับ เจ้านี้เนี่ยแอดได้มาเป็นฉบับแบบเขียนนะคะในงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเข้าที่เป็นแนวทางวิ่งรูดสองใช่ไหมอ่าสองนั้นนะคะอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดนายให้มาแนวทางก็ ให้เลขเด่นนะศูนย์ สาม สอง หนึ่งนะคะเด่นสุดที่หนึ่งนะสองตัวและสามตัวก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แล้วก็ เก้า หนึ่ง สาม แล้วให้รูดหนึ่งหนักๆนะคะงวดนี้นะคะก็ลุ้นกันว่า จะเข้าในทางวิ่งรูดหรือว่าชุดสองตัวสามตัวนะคะแอดนายนะต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านนี้นะผีเสื้อเทวดาให้โชคนะซึ่งเป็นชุดสองตัวนะให้มางวดนี้คือ สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม และ หก สี่ นะคะตัวนี้นะตัวนี้นะคะระวังเป็น เก้า สี่ ด้วยนะคะระวังด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทาง แอดมหาโชคมหาโชคนะคะซึ่งปิดท้ายที่เจ้านี้แอดได้มาแบ่งปันอยู่สองฉบับฝั่งซ้ายมือฉบับสีแดงๆนะคะเป็นแนวทางล่างเน้นตรงนะคะก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า และ ศูนย์ แปด นะคะแล้วก็ฉบับที่สองเป็นฉบับรวยล่างให้มาเน้นๆคือ ห้า สอง แล้วให้กัน สอง ห้า ด้วยนะคะงวดนี้นะคะก็ลุ้นกันว่าจะเข้า หรือเปล่าสำหรับแอดมหาโชคเจ้านี้ลงให้เป็นบางงวดนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบสี่ของงวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะอย่าลืมนะคะวันนี้เนี่ยแอดจะลงทางให้ทั้งหมดสอง อี พี คือ อี พี ที่ สามสิบสี่ และ สามสิบห้า นะคะก็รอดูกันนะคะแอดจะลงให้ก็คือต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ ท่านใดที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วเราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ